ดีอยู่ครับแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องมาตรการตอนนี้เราก็กำลังหารืออยู่ยังอยู่ที่สำนักกฎหมายนะครับแล้วก็อยากจะให้ไปถ้าเป็นวันทางการอย่างเงี้ยเราก็ใส่เต็มยศแต่ถ้าเป็นวันตอนเรียนเนี่ยอาจจะให้ผ่อนอาจจะใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ใส่ผ้าพันคอได้ ครับก็กำลังอยู่ในขั้นของการทบทวนกับสำนักกฎหมาย ก็จริงๆเจตนาคือผมว่าหัวใจเด็กอยากเรียนลูกเสือแต่บางทีพวกชุดอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมี หลายอย่างก็พยายามทบทวนเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับ
อย่างนี้จะถามว่ามันอย่างเงี้ยถ้าพอมันประกาศออกมามันจะมีการกำหนดยังไงไหมคะเพราะว่าอย่างบางโรงเรียนอาจจะยังพร้อมที่จะแต่งมันจะมีเกิดความแตกต่างเปรียบเทียบกันยังไงไหม
ครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่เรากำลังทบทวนครับแล้วก็ผมคิดว่าของกทมเนี่ยเราพอดีเราทำทางเรามีการให้ฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของชุดจริงๆมี
น่าจะใส่ได้
น่าจะใส่ได้อยู่แล้วแต่เป็นเรื่องการทำให้มันผ่อนคลายขึ้นมากกว่าเนี่ยเป็นประเด็นที่เราอยากที่จะ
เท่ากับอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละโรงเรียนก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวรอประกาศทางการก่อนนะครับ เราให้ทั้งหมดเลยครับอันนี้ 100% ใช่ครับ
คือนโยบายเนี่ยต้องไม่เป็นภาระของผู้ปกครองนะถ้าเกิดเราให้นักเรียนแต่งแบบไหนเราก็ต้องจัดให้เขาอะนะต้องมองคือไม่ใช่เป็นภาระให้ผู้ปกครองต้องไปเสียตังค์เพิ่มอะไรเงี้ย แต่มันก็มีแนวคิดอย่างหนึ่งคือ2 ปีที่ผ่านมาเด็กติดโควิดเยอะไม่ได้เรื่องโควิดไม่ได้เรียนลูกเสือเลยก็อาจจะให้แบบมีการให้พี่ให้น้อง
การที่ให้น้อง
อธิบายหน่อย
ก็หารือกับทาง พี่ๆครับก็เราอาจจะมีโครงการที่ให้น้องเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเราก็มีการแจกเหมือนกันครับแต่ว่าจะไม่ได้อาจจะไม่ได้นำไปใช้ ก็อยากที่จะเอาชุดที่ยังคุณภาพดีอยู่กลับมาให้กับทางโรงเรียนสามารถจะให้เด็กนักเรียนที่สมัครใจจะรับเนี่ยครับก็ไปใช้ได้ด้วย
โอเคครับ วันนี้ก็ดีนะเรานึกความหลังแต่สมัยก่อนตอนเด็กต้องขัดตอนโตอ่ะแต่วันนี้มาไม่ต้องขัดก็ใส่คนเดียวครับแล้วก็คำปฏิญาณก็ยังเหมือนเดิมนะผมว่าหัวใจจริงๆแล้วก็คงเป็นเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่น ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญมันคงเป็นจิตวิญญาณของลูกเสือแต่การคงต้องดูหลักสูตรให้มันสอดคล้องกับคำปฏิญาณนะ ผมว่าจริงแล้วถ้าดูจริงแล้วมันก็มีจุดมุ่งหมายที่ดีในเรื่องระเบียบวินัยในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นผมว่านี่คือ สิ่งสำคัญของการเป็นลูกเสือนะซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีน่าจะปลูกฝังส่วนเรื่องลูกแฝดเราว่าก็คงดูตามสถานการณ์อนาคตที่เปลี่ยนไปนะคงอาจจะมีการปรับอะไรให้มันเหมาะสมกับโลกปัจจุบันด้วยครับอันนี้ก็เป็นหลักสูตรของกระทรวงศึกษานะเราเองก็คือรับตามกำหนดของกระทรวงศึกษามาครับ โอเคครับ มีอะไรไหม ดีเลยวันนี้เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์จะปล่อยขบวนใช่ไหม ก็ดีครับผมว่าพิสูจน์แล้วว่าที่ผ่านมา ได้ผลดีใช่ไหมที่ห้วยขวางเราลงพื้นที่เห็นเลยประชาชน ชอบดังนั้นก็วันนี้ก็คงจะรู้เดี๋ยวลงไป แต่ว่าผมอาจต้องไปศรีราชาเดี๋ยวดูเวลาไหนจะเข้าไปตรวจเยี่ยมก็ฝากพี่น้องประชาชนครับถ้าเจอพี่น้องที่ ช่วยมาช่วยลอกท่อให้เราอ่ะผมว่าก็ให้กำลังใจเขาด้วยผมว่าเขาก็คือคนที่มาช่วยเราแล้วอนาคตก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราช่วยให้กำลังใจเขาด้วย
คนมาร้องเรียนค่ะว่าผู้ว่าไม่ลงไปดูงานระบายน้ำ
ก็ดีขอบคุณนะแล้วบางทีข้อมูลเราก็ไม่ทั่วถึงหรอกเพราะว่าข้อมูลในเซ็นเซอร์ระบายน้ำเราเนี่ยมันจะมีถนนใหญ่ไงถนนเมนแต่ว่าบางทีตรอกซอกซอยที่มันท่วมแล้วเราไม่รู้ก็ดีแล้วผมว่าให้ประชาชนมาบอกเราเราจะได้ลงไปแก้ให้ละเอียดขึ้นไม่มีปัญหาเลยครับผมคิดว่าแล้วก็ทุกคนที่น้ำท่วมทุกคนก็เดือดร้อนอ่ะทุกคนก็อาจจะมีโมโหอะไรบ้างซึ่งผมว่าจริงแล้วเราก็ต้องน้อมรับความเห็นของประชาชนนะเขาจะโกรธบ้างอย่าไปไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราโดนน้ำท่วมบ้านเราเราก็โมโหเหมือนกันอ่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยินดีแล้วก็ขอให้ลงพื้นที่ให้ฟังประชาชนเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะแก้เข้าไปเรื่อยยิ่งข้อมูลเยอะตอนนี้มาเยอะเลยทั้งในแท็กซี่ฟองดูทั้งใน คอมเมนต์ในเพจอะไรเงี้ยก็ให้เอาทุกอันมาแล้วพยายามตอบสนองให้ดีที่สุดก็ขอบคุณสำหรับไอ้ข้อแนะนำแล้วก็ข้อมูลน้ำท่วมนะไม่มีปัญหาครับเรารับได้อยู่แล้วครับ
อาจารย์เมื่อเช้า เห็นอาจารย์มีผุดไอเดียเรื่องจัดระเบียบสายไฟเหรอคะ
ไม่คือคิดว่าจริงแล้วอย่างมันก่อนไฟเห็นอยู่ดีคนก็มาพาดสายไฟอ่ะ ไม่รู้ขออนุญาตใครอ่ะซึ่งจากนั้นสถานการณ์ปัจจุบันมันก็แย่อยู่แล้วไม่อยากให้มันเพิ่มขึ้นอีกไง มันก็ทีละจะลองคิดว่าตกลงอำนาจมันอยู่ที่ใครเพราะเสามันของการฟ้ามาปักแต่ถ้าเกิดมันทำความรกรุงรังเนี่ยเมืองน่าจะดูก็เลยว่าขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูว่ามีอำนาจไหมว่าต่อไปเนี้ยจะพาดสายเพิ่มเนี่ยต้องได้รับอนุญาต จากใครสักคนหนึ่งก่อนอ่ะไม่การไฟฟ้าเจ้าของเสาก็ต้องเราแหละที่ไม่อยู่ดีอยากจะพาด อันนี้ก็อาจจะเป็นแล้วถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยพี่น้องประชาชนเห็นใครมาพาดเนี่ยบอกเลย ก็เป็นเหมือนกับ จริงแล้วอาจจะพรบความสะอาดแต่ว่าเราเป็นเจ้าพนักงาน เดี๋ยวก็รีบไปดูกรอบอำนาจอีกทีหนึ่งแต่ว่าคล้ายๆเราก็ว่าก็ ต้องคิดนอกกรอบเหมือนกันนะจะได้แก้ปัญหาในระยะยาวได้ อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงเลย ท่านก็ไปรับพระราชทานธงประจำจังหวัดครับก็เป็น ครั้งแรกก็เดี๋ยวต้องไป ครับ
อาจารย์ชุดนี้ไม่ได้ใส่มากี่ปีแล้วคะถ้าย้อนไปจำได้ไหมคะอันนี้ถือว่าใส่เป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีคะ
นะ 45 ปี แต่ยังไม่ได้ถือไม้ข้างล่างนะ แล้วแต่หมวกสมัยก่อนใส่หมวกไม่ใช่ใส่หมวกนี้นะสมัยก่อนใส่หมวกแบเล่ ก็ยังงงว่าไอ้นี่ไว้ทำไมไม่รู้กัน
แสดงว่ามันเป็น
เอาไว้ทำไมได้เนี่ย การรองเท้าด้วยเหรอ คู่ไม่รู้ทำไม
วันนี้จะมีการปรับ แบบของการแต่งกายในรูปแบบ
อันนี้เราไม่ใช่เราคงไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างในโลกนี้มันต้องมีการพัฒนาไปไง ถูกป่ะหลายอย่างก็ยังเหมือนเดิมเมื่อสมัย40 ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะต้องดูความเหมาะสมผมว่าเครื่องแต่งกายก็เป็นแบบนึง หลักสูตรก็เป็นแบบนึง นะผมว่าจริงแล้วมันก็ค่อยๆดูโลกมันก็ต้องพัฒนาไป แต่ว่าถ้าเกิดเรามีคำแนะนำอาจจะย้อนไปถึงกระทรวงนะว่ากทมเห็นว่ายังไงจะปรับปรุงยังไง ขอบคุณนะครับ โอ้ยต้องไปดิเรื่องนี่เรื่องสำคัญเลยฮะ ก็ดีรอยตาทองมาช่วยพรุ่งนี้ใช่ไหม อาจจะสัก3 โมงมั้ง3 โมงอะไรกัน ไปด้วยเปล่าโอเค ได้ครับขอบคุณนะครับทุกคน ไปต้องไปให้ไหวต้องไปให้ดี ขอบคุณนะครับ ฮะ อะไรนะ เฮ้ยหนังสือไม่เคยถือ อ๋อทำไมอ่ะ อย่างนี้เหรอ ไม่จะถือแบงค์ชาติ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ใช้เป็นถือเถอะ อ๋อเพื่อนก็ เกะกะก็ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครตามไปถือตามเปล่า